สวัสดีครับพบกับช่องทัพภู ชาแนลนะครับ อี พี นี้เราก็จะมาช่วยป้าจันหอมนะครับร้อยพวงมาลัยนะฮะ ดูที่ว่าจะร้อยได้ไหมนะครับว่า นะฮะ เอฟ ซี ป้าจันหอม ร้อยพวงมาลัยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม ลองไลลองร้อยได้ไหม
ได้ลูก
ให้ผมทำได้ไหมอ่านะฮะ
มีเข็ม
เราจะช่วยร้อยพวงมาลัยเนาะ
มีเข็มลูกได้หมดอะผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดอะ
อ่าอาจจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนบ้าง
<laughs> นี่ปลาจันหอม
แม่เรือนบ้าง
ปลาจันหอมร้อยได้ไหมไปสี่อันเลย
โอ้
ตัดนี่ก่อนก็ได้ตัดอันนี้ตัดตัดอัน
ฮะ ตัดอันนั้น
เงียนนี่ก่อนก็ได้
อ่า
ตัดเงียนก่อนก็ได้ ตัดอัน ส้นมันก่อน
นะ ครั้งแรกนะฮะในการเย็บปักถักร้อย นี่นะฮะจะได้ไหม
ตัดเอาตะไคร้ตัดนี่ออก
อืม
ตัดเงียนมันตัดนี่
เริ่มนะครับ เอฟ ซี
ตัดเลยเลย
อ๋อตัดหัวใช่ไหม
ตัดไว้ก่อนตัดไว้
นะครับ อืม
ให้มันเป็นลูกแบบนี้
แล้วก็วางไว้
วางเออตัดให้เยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยร้อย ตัดเมื่อกี้จะหมดเลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องจันหอมชาแนลอ้าวมีใครคนหนึ่งนะคะ วางก็มานั่งตัดนะคะน้องครับ
ใช่นะครับ
น้องทัพภูจะมาลองตัดนะคะทำได้ทำได้นะคะ ทำได้หมดนะคะเมื่อกี้แอนหอมตัดไปถุงหนึ่งนะมันร้อยหมด
ตัดไปถุงนึงแล้วใช่ไหม
นี่ค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะได้นี้แล้วนะคะนี่นะคะ ก็มาช่วยกันทำทำได้ทุกอย่างผู้หญิงผู้ชายนะคะแอนหอมนะคะทำเป็นนะคะ น้องทัพภูตัดหัวนั่นนะลูกนั่นเลยเท่านั้นก็ได้
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้
ตัดก่อน
เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนาวันนี้ลูกมา กราบไหว้
น้องทัพภูตัด
ขอพร
ฉีกนี่ก่อน ทำได้หมดอะค่ะ ช่วยช่วยกันนะ แล้วก็
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโทกองดอกคำกันทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา
มันร้อนเนาะเออกลางวันร้อนแล้ว
คือภาษาผู้ไทยเฮา
ถ้าร้อนแดดแล้วก็เพลียเนาะ
รัตนาผู้ลำร้อง
กลางคืนเพลีย
โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง
ไม่อยากลุกเลยน่ะ <laughs> หลับแล้วไม่อยากลุกเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้
มันเพลียแดด จ้ะ
นั่นบนสูงทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
เสียบดอกน้อยเออ แม่หอมทำข้าวหอมมาเสียบดอกน้อย
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม
ติด
มันสร้างความดีเอาไว้
แม่แม่ภูก็ทำเป็นเหรอ
ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดน
เก่ง
ถูกไหมออฟ
สวรรค์
ไม่ที่ผมกลับวันนี้น่ะตอนเย็นนู่นน่ะ
โอ้
ฮะ
พ่อจะ พ่อจะยังไม่กลับ
ยน้อ
อ๋อใช่ไหม
เดี๋ยวให้ให้น้องพลอยกลับให้ก่อนแล้วค่อย
ละทานผู้ฟังเอ้ย
ใช่ไหม ดีแล้ว
โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส ลูกและไผอยามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงประทับทานองค์พระพ่อดงเจ้า
เสียบแบบนี้ เออแล้วก็ลูดเออ
จอมเงา พุทธองค์ทานเอ
ลองแนบแนบแนบ เออ
๋ยเจ้าเอ
เอา ถ้าเล็กก็สิบเก้า
๋ย
อ่าสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดต้องให้แยกเวลามันดอกเล็กอันนี้เอาดอกเล็กถ้าโซนใหญ่ก็สิบเอ็ด
โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้ง
นี่นะคะ
รวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้
อันนี้ดอกเล็ก
ยามใจไปให้โลกซาเทวดาก็ได้ย้อน
ดอกเล็กก็เอาดอกเล็กใส่ด้วยกัน ถ้าดอกใหญ่ก็ดอกใหญ่
ขอสอนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
ดอก สาม ห้าหก สองดอก
ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
มาจะร้อยแล้วนะ
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ดอกเล็กก่อน
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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 
นะคะเสียบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีดอกเล็ก เก้า สิบแปดสิบเก้าดอกลงสิบเก้าดอกพอได้ไหม สิบเก้าดอก เก้าดอก
ละเพราะว่าขอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
สิบเก้าดอก สิบเก้าดอก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าสิบแปดสิบเก้า
ลูกขอเรียนอัญเชิ ญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี
เอากี่ดอกนะ
อันนี้สิบเก้าแล้วแต่สิบเก้าสิบเจ็ดถ้าดอกใหญ่สิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดมีหมดอะ
โอ้ยน้อใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพักพระบ้านเหมือนจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนา
อันนี้ดอกใหญ่ค่ะสิบเจ็ด
นอนยังใบสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพอปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมีย่อนี่พกหานั้นพอโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงส นให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง
อ่า
ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
เรียบ เลย
โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อม
แล้วเวลารูดอย่างเงี้ยมัน
ซ่อมเอาไว้ลูกหลานของ
ไม่มีฟางเหรอ
ค
ปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน
่อยๆ ผมค่อยๆดึง ของน้องก็เป็นนะอันนี้นี่
ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย
อ๋ออันนี้มันมีอันนี้เหรอ อ๋อ
เอาอาเอ่ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแค่ดี
เอ๊ะอันนี้มันเป็นยังไง
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้า
มันตรงกลางๆเลย
ไก่หัวจังจัง
ย
ฮะ
แห่งแด
กันไกลเหรอมีอันเดียวอ่ะเนี่ย เนี่ยได้อันเดียวอ่ะ
น นอสุดท้าย
ค่อยรูดน่ะ รอดรูด เอาสองรอบก็ได้ผม อันอันนี้สองรอบนะ ถ้าทำเต็มมือแล้ว <laughs> สุดยอด สุดยอดยกแล้วน้องนภูยกเหรอ นี่ เอฟ ซี
พวงแรก
นะคะ อันนี้นะคะ น้องทัพภูนะคะ ก็จะมาลองร้อยมาลัยนะจ๊ะ
ผ่านผ่านผ่าน
อ่าผ่านผ่านผ่านได้ได้ได้ค่อยๆเอาลูกๆทำปรับให้มันดีๆก่อนนะ
ผ่านผ่านครับ ฮะ
ดีแล้วเออปรับมันดีๆเออเออเออได้แล้ว
นะครับชุดต่อไปนะครับก็มีนางรำ
แล้วก็มัด
สี่คนนะครับหนึ่งแม่พี สองแม่เบน
มันมัดแน่นๆสุดยอด
สามแม่อาชิ สี่ย่าอาชินะครับรำแก้บนให้คุณศรีนวล
อืม
แสงสุวรรณนะครับก็ขอให้ท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อันเอฟซีเยอะนะคะพวงมาลัยเราก็ไม่ต้องได้ไปซื้อที่ไหนแล้วตอนนี้นะจ๊ะก็
ก็มีนะครับผลไม้สามอย่าง พวงมาลัยสามพวง
เอฟซีสั่งมาเนี่ยค่ะ
ไก่หนึ่งแผงนะครับ
เอฟ ซี สั่งมาก็มีพวงมาลัยมีผลไม้มีอะไรพร้อมหมดเลย
มัดเนี่ยมัดอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับถ้าพร้อมแล้วก็
มัดมัดอย่างนี้เลยใช่ไหม
ขอเชิญเลยนะครับ
ครับมัดแน่นๆน่ะมัดแน่นๆเลยเออมันเออเออนั่นๆอย่างนั้นหลายๆรอบครับ
มัด เอาอย่างนี้ใช่ไหม
นะครับมันจะได้แน่นๆกลัวมันหลุด อันนี้ตัดด้วยนะคะนี่น้องตะปูก็มัดแล้วนะ
อ่า
อ่า
ตัดใช่ไหม
ตัด อ้าว
โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะเอฟ
นะคะอ่า อ่า
ซี นะครับโอเคฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทัพภู ชาแนลและ
เจ้าแม่จันหอมป้าจันหอมชาแนล
ป้าจันหอม ชาแนลนะฮะ เอฟ ซี ขอบคุณครับขออนุญาตลงคลิปครับผม
อ่าลงเลยลงเลย <laughs> ได้แล้วหนึ่งพวงแล้วน้องตะปู
ครับ ร้อยขายได้เลยนะเนี่ย
อ่า แม่ออฟบอกว่าไปถามที่ตลาดห้าสิบบาทของอันนี้ของเรายี่สิบบาทเอง
อ๋อ